วันนี้จะพาสามหมาไปเที่ยวภูเวียงนะคะ ไปพร้อมกันให้หมดเลยวันนี้ เปิดประตูปุ๊บวิ่งขึ้นปั๊บเลย อันนี้ไทเกอร์สีขาวนะคะ นั่งมุมนี้นะ แล้วก็เจ้านี่ สีดำนี่อันอ่าเบลล่านะคะ อันนี้เบลล่า นั่งตรงกลางตันหยง ไทเกอร์ สีขาวเนี่ย ตันหยงนั่งตรงกลาง เอาตูดชนกันเลย ไม่ค่อยถูกกันนะคะ สองตัวเนี่ย ชอบแกล้งกัน เบลล่านั่งมุมนี้ เบลล่าเรียบร้อยมากเลยวันนี้ โอ้ยดีใจเหรอลูก แม่จะพาไปเที่ยวภูเวียง โอ้ยตายแล้ว ตันหยงมาถึงภูเวียงละ ลงรถแล้วดีใจเกิน ดีใจเหรอลูก อีกสองตัวหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ เดี๋ยวไปไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวแม่จะย่างหมูให้กินนะ ย่างหมูให้กินไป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 ก่อน วันนี้ย่างหมูนะคะ นี่ค่ะ ขาหมูย่าง เนื้อนุ่มๆเลยนะคะ เลือกเอาส่วนที่มันมีเนื้อเยอะๆ ที่เขาหั่นแฉลบไว้แล้ว กระดูกน้อยๆ เนื้อนุ่มๆนะคะ ขาหมูเนี่ย เนื้อจะนุ่ม ย่างเตาถ่านแบบธรรมชาติ ของคนกินใส่เกลืออย่างเดียว ของหมากินไม่ต้องใส่เกลือนะคะ เพราะว่า หมาเนี่ยเขากินเกลือแล้วเขาจะเป็นโรคไต ย่างร้อนๆหอมชุยเลยค่ะ หมูย่างค่ะหมูย่าง ใกล้เที่ยงแล้วค่ะตอนนี้ น้ำลายไหลแล้วค่ะ อันนี้ย่างเสร็จแล้วนะคะ สามหมารอกินได้เลย กินข้าวเสร็จรอกลับบ้าน ถ่ายรูป ธรรมชาติแถวภูเวียงให้ดูด้วยนะคะ อันนี้ไปเที่ยว ดูหมูเด้งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอาภาพสวยๆมาให้ดู เนี่ยค่ะ หมูเด้ง ฮิปโปแคระที่สวนสัตว์ชลบุรีนะคะ ถ่ายภาพมาให้ชมกัน อากาศร้อนมากเลยค่ะ หมูเด้งก็เอาแต่นอนอย่างเดียวไม่ยอมลุกให้ดูเลย ตัวมันแผบเลยค่ะ ถ่ายไกลๆ เนี่ยค่ะ ชมวิวทิวทัศน์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้ว ภูเวียง อากาศ ก่อนจะเข้าหน้าหนาวนะคะ ขับรถกลับมาถึงใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้แปลกใจว่าทำไมมันมีนก แต่ว่าถ่ายภาพเห็นไม่ชัดนะคะ เป็นนกกระสาหรือว่านกอะไร อ๋อ ไม่ใช่นกกระสาค่ะ ปากเขาจะใหญ่ๆ มันซูมเข้าไปก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะกล้องเราไม่ดี น่าจะเป็นนกกระทุง แปลกใจว่าทำไมแถวนี้มีนกกระทุงด้วยเหรอคะ มีประมาณสิบกว่าตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ปากเขาจะใหญ่ๆ เห็นไม่ชัดนะคะ ผ่านประจำเลยค่ะ ไม่เคยเห็น แปลกใจมากเลยค่ะ แถวนี้ธรรมชาติก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ก่อนจะถึงบ้าน เสียดายจังเลยค่ะ กล้องเราไม่ดี